ได้ไหมอ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านกินข้าวปั้นนะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าร้านกินข้าวปั้นเนี่ยเขาใช้กลยุทธ์อะไรในการทำธุรกิจค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่เก๋นะคะ จากร้านกินข้าวปั้นค่ะโอเคค่ะพี่เก๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า หนูเข้าเรื่องเลยดีกว่าว่าร้านพี่เนี่ยสินค้าตัวไหนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคะ
ที่นี่จะเป็นตัวซาซิมินะคะคือของเราเนี่ยจะเป็นแซลมอนสดมาจากนอร์เวย์อะค่ะคือตัวเซตเนี้ยค่ะซาซิมิ มันของเราค่อนข้างราคาถูกด้วย79 บาทแล้วก็จะมี แซลมอนแซมตัวนี้เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะตัวนี้ก็ 70 บาทค่ะ แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องข้าวปั้นนะคะ ตัวข้าวปั้นหมูย่างเกาหลีตัวนี้น้องๆก็ชอบค่ะเพราะว่าจะค่อนข้างหาทานยากร้านอื่นไม่ค่อยมี
ค่ะนี่โดยส่วนตัวก็ได้ทานไปแล้วเมื่อคืนก็ก็อร่อยค่ะขอบคุณค่ะแล้ว ร้านพี่เนี่ยเปิดมานานแค่ไหนแล้วคะ
ร้านเปิดประมาณ ปลายปีที่แล้วค่ะช่วงเดือนตุลา
ปลายปีที่แล้วก็ประมาณเกือบครึ่งปี
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วพี่คิดว่าตั้งแต่มาเปิดที่ตรงเนี้ยค่ะพี่ใช้กลยุทธ์อะไรในการเปิดคะเพราะว่าเนี่ยจากที่หนูขับรถผ่านเนี่ย
ค่ะ
มีลูกค้าเข้าตลอดเลย
กลยุทธ์ของที่นี่คือของสดแล้วก็คุณภาพบวกราคาที่ค่อนข้างจะ คือราคาเนี่ยถูกกว่าตามร้านอาหารทั่วไปเยอะมากแล้วก็คำแต่ละคำก็จะเป็นคำใหญ่
ค่ะแล้วทีนี้เราก็จะได้รู้เกี่ยวกับร้านกินข้าวปั้น คร่าวๆแล้วนะคะถ้าท่านใดสนใจนะคะมาได้นะคะที่บริเวณหมู่บ้านพรนิสาม3นะคะติดกับมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีนะคะ ร้านนี้จะเปิดให้บริการตั้งแต่ 13นาฬิกา3ขอโทษขออภัยค่ะ15นาฬิกา30นาทีจนถึง4ทุ่มเลยค่ะร้านจะหยุดทุกวันเสาร์นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มีรายการใหม่ ใครเป็นใคร ผู้บท เขียนเป็นใครเลย พวกกรรมการมันเอา โดนจับ เนี่ยคนเนี้ย
มาเลยค่ะลูกค้า ต้มใหม่
ในส่วนของรายการ